รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะการถึงพร้อมด้วยการทำความดีเป็นอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่รายการของเรานั้นมักจะนำเสนอผ่านพระเดชพระคุณเจ้าหลายๆรูปนะคะในฐานะของท่านเจ้าอาวาสดังนั้นนะคะเราจึงจะมีโอกาสที่จะได้นำเสนอเรื่องราวของการสนทนาธรรมกับท่านตลอดจนพรอันประเสริฐซึ่งก็เป็นช่วงหนึ่งของรายการแต่ว่าก่อนจะถึงช่วงสำคัญช่วงนั้นค่ะมีอีกหลายช่วงที่รายการจะนำเสนอตอนนี้เราเริ่มต้นกันเรื่องใดนั้นติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเรายังคงนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวทำบุญและร่วมอนุโมทนาบุญที่วัดพุน้อยเศรษฐีเรือทองตำบลชอนม่วงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีในพิธีหล่อบูรพาจารย์หลวงปู่แบนจันทสโรผู้สร้างตำนานเรือแม่ตะเคียนทองเศรษฐีเรือทองขนาดความสูง ยี่สิบสี่ เมตรรวมฐานซึ่งในวันนี้เป็นวันที่สองของงานหลังจากที่เราได้ตื่นตาตื่นใจไปกับขบวนแห่อัญเชิญถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการแข่งขันชกมวยไทยไฟท์เศรษฐีเรือทองอันยิ่งใหญ่ตระการตาที่แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความรักความสามัคคีของชาวลพบุรีและคณะศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองของหลวงปู่แบนจันทสโรและท่านเจ้าคุณพระโสภณพัฒนคุณด็อกเตอร์ในวันแรกและในวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาหลั่งไหลสายทานศรัทธามาร่วมงานบุญพร้อมร่วมพิธียกเรือเสริมเรืออย่างไม่ขาดสายตลอดทั้งวันกิจกรรมในภาคเช้าเริ่มจากพิธีหล่อหลวงปู่แบนจันทสโร วาระที่สองกิจกรรมการทอผ้าจุลกฐินที่ดำเนินการทั้งวันทั้งคืนเพื่อให้ได้ทันใช้ในงานพิธีถวายผ้าจุลกฐินในวันรุ่งขึ้นส่วนในภาคบ่ายกิจกรรมเริ่มจากพิธีเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากนั้นเป็นพิธีเททองหล่อหลวงปู่แบนจันทสโรวาระที่สามซึ่งในวันนี้ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเจ้าอาวาสวัดกวิสรารามราชวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และได้รับเกียรติจากคุณโสภาวิจิตรโสพลเป็นประธานฝ่ายฆราวาสกระทำพิธีเททองพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาพระสงฆ์อนุโมทนา จากนั้นท่านประธานพร้อมด้วยท่านเจ้าคุณพระโสภณพัฒนคุณด็อกเตอร์โปรยข้าวตอกดอกไม้และประพรมน้ำพระพุทธมนต์เป็นอันเสร็จพิธีต่อจากนั้นในภาคค่ำมีกิจกรรมการแข่งขันชกมวยไทยไฟท์เศรษฐีเรือทองที่ได้ถ่ายทอดสดออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่องแปดไปทั่วประเทศและผู้ชนะในวันนี้จะได้รับเข็มขัดหลวงปู่แบนจันทสโรเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วยรายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราเข้าไปกราบนมัสการท่านเจ้าคุณพระโสภณพัฒนคุณด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าอาวาสวัดพุน้อยเพื่อรับฟังธรรมะและเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร ท่านผู้ชมรายการส่องธรรม อาตมาภาพ พระโสภณพัฒนคุณเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าวาดวัดพุน้อย กิจกรรมวันนี้ที่เห็นก็คือการหล่อพระหล่อหลวงปู่แบนจันทสโรบุรพาจารย์ของเราฮะ วันนี้ หล่อในช่วงเช้าเก้าโมงเก้านาที เพราะว่า เราจะหล่อเนี่ย วันนี้หล่อสองวาระฮะช่วงเช้าก็หล่อเสร็จไปแล้วแต่ว่าจะมีช่วงเย็นอีกประมาณสามโมงเย็นก็จะหล่ออีกวาระหนึ่งฮะหลวงปู่ครั้งนี้ที่เราหล่อเนี่ยฮะตัวท่านเองเนี่ย ลำพังตัวท่านเนี่ยสูงสิบเก้าเมตรเก้าเซนแต่ว่าฐานเนี่ย สี่เมตรเก้าสิบรวมแล้วก็ประมาณยี่สิบสี่เมตรเก้าเซนนะก็จะทำเป็นอุทยานนะตั้งไว้ตรงเนี่ย ที่คำว่าผู้น้อยนะฮะน้ำน้ำมันผุดขึ้นมาเองเกิดขึ้นมาเองเราจะตั้งไว้ตรงนี้ฮะ ก็เป็นทำเป็นอุทยานท่านเลยนะเพื่อให้ลูกศิษย์เนี่ยมากราบไหว้บูชาเพราะว่าท่านก็ทำสาธารณประโยชน์ให้กับ คณะสงฆ์ไม่ใช่น้อยเรื่องสาธารณสงเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยท่านทำมาตลอดฮะ พูดถึงเรื่องวัตถุมงคลเนี่ยก็เพื่อจะระดมทุนเนี่ยมาสร้างหลวงปู่ฮะเพราะหลวงปู่เนี่ยคาดว่าใช้เงินเป็นร้อยล้านนะฮะ ทั้งอุทยานด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่สร้างวัตถุมงคลขึ้นมาเนี่ยก็เป็นของสมนาคุณสำหรับคนที่ เขามาร่วมสร้างหลวงปู่เนี่ย เราก็จะ มีวัตถุมงคลเนี่ยมอบให้ สมนาคุณเขาเพื่อเอาไปเก็บไว้เป็นสิริมงคลในครอบครัวแล้วก็ตัวเขาเองนะมีญาติโยมเนี่ยถามกันมาหลายท่านหลายคนฮะ ว่า ทำไมถึงอาตมาถึงได้คิด ชักชวนญาติโยมเนี่ยมาสร้างหลวงปู่องค์ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่าอาตมาเนี่ยอยู่กับท่านมาเนี่ย ตลอดตั้งแต่บวชมาก็อยู่กับท่านมาตลอด แล้วก็เห็นท่านเนี่ยทำงานในพุทธศาสนาไม่ใช่น้อยแล้วท่านก็ได้ละสังขารไปยี่สิบกว่าปีแล้วฮะอาตมาก็คิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะแทนคุณครูบาอาจารย์เพราะว่าการที่ได้สร้างหลวงปู่เนี่ยเหมือนเราได้ชักชวนลูกศิษย์ลูกหาทุกคนเนี่ยมาร่วมกันทำความกตัญญูฮะเพราะเชื่อว่าคำสั่งสอนของหลวงปู่เนี่ยที่สอนให้ลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยมีความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ต่อพ่อแม่ต่อผู้ที่มีบุญคุณกับเราเนี่ยเพราะว่าท่านเคยสั่งสอนว่าความกตัญญูกตเวทีเนี่ยทำให้พวกเราเนี่ยเป็นเศรษฐีตลอดกาลแล้วก็เจริญรุ่งเรืองตลอดไปฮะ ไม่มีตกต่ำ จึงได้ คิดสร้างหลวงปู่ขึ้นมาเพื่อเทิดทูนคุณของครูบาอาจารย์ฮะหลวงปู่เนี่ยท่าน สร้างเรือเศรษฐีเรือทองขึ้นมาเนี่ย ให้ลูกศิษย์เนี่ย เอาไปเช่าบูชา แล้วก็ เอาไปทำมาค้าขายให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยตั้งแต่หลวงปู่ท่านทำมาเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนคน ก็ด้วยความศรัทธาหลวงปู่ความเชื่อคนที่เคยทำแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่เมื่อเขามาเจอหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่ท่านให้ปัญญาเพราะหลวงปู่ท่านเน้นมากว่า คนมาวัดเนี่ยมีความศรัทธาแต่หลวงปู่ท่านมอบปัญญาให้กลับไป เมื่อคนมีปัญญามีศีลสมาธิปัญญาแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วฮะ และวันนี้ ก็เป็นวันที่เราจะเริ่มทอผ้าในช่วงเที่ยงคืนนะฮะเพราะว่าที่วัดเราเนี่ย ทอผ้าจุลกฐินทุกปีมีการปลูกฝ้ายแล้วก็เก็บฝ้ายอิ่วฝ้าย หรือว่าปั่นฝ้ายแล้วก็มาทอผ้าให้สำเร็จเป็นผืนขึ้นมา เพื่อที่จะได้เย็บย้อมเป็นจีวรให้เสร็จในก่อนเที่ยงในวันพรุ่งนี้ ในวันพรุ่งนี้นั้นเราก็ถือว่า เป็นวันที่โชคดีที่สุดฮะเพราะว่าพวกเรานั้นได้มาร่วมกัน ถวายผ้าจุลกฐินแล้วก็มี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของจังหวัดลพบุรีเนี่ยได้มาร่วมถวายผ้าจุลกฐินด้วยขออนุโมทนาบุญฮะ คืนนี้เนี่ยสาเหตุที่มีมวยไทยไฟท์เนี่ยเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย ได้อนุโมทนาบุญมาช่วยกันฮะเพราะเห็นว่าทางวัดเนี่ยได้สร้างหลวงปู่ ยิ่งใหญ่ถึงขนาดนี้ ก็เลยมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนำมวยไทยไฟท์เนี่ยเอามาเผยแพร่ด้วยเพราะมวยเนี่ยก็จะสามารถที่จะ ช่วยเหลือให้ทุกคนมีสาขาอาชีพได้คือเป็นกีฬาที่ ทุกคนเนี่ยชื่นชอบชื่นชมนะฮะแล้วก็ยังให้ทุกคนเนี่ยได้ประกอบอาชีพได้ด้วยฮะนักมวยนะฮะ วันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่ได้มาร่วมกันหล่อหลวงปู่นะฮะแล้วก็อยากจะชักชวน ศรัทธาสาธุชน ให้มาร่วมกันหล่อหลวงปู่นะยังมีอีกสามวาระนะฮะยังทันนะฮะมีเวลาอยู่เพราะว่าการได้หล่อครั้งนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่ฮะเป็นตำนานที่เราได้สร้างไว้ อาตมาคิดว่าตำแหน่งนั้นก็ อยู่ไม่นานฮะแต่ตำนานที่เราทำเนี่ยจะอยู่ชั่วชีวิต คู่บ้านคู่เมืองไปฮะและวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่ได้มาร่วมกันหล่อหลวงปู่นะฮะแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ย มีแต่ความสุขความเจริญบุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้เนี่ยอาตมาขออนุโมทนาเกิดมาชาติหน้าฉันใดขอให้ได้มาพบ พระพุทธศาสนาเช่นนี้ทุกภพทุกชาติไป และก็ขอให้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติด้วยเถิดคนเรานั้นเกิดมาเนี่ยก็ขอให้มีทานศีลภาวนา ที่เราจะ ขาดไม่ได้ แล้วก็ขอให้มีความเมตตานำหน้านะฮะคือ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยเราต้องนำติดตัวไปตลอดขอให้ทุกคนเนี่ย จงมีความสุขความเจริญนะฮะ
ขอถวายความเคารพ
ถวายความเคารพพระเดชพระคุณครับ
พระเจ้าคุณพระโสภณพัฒนคุณนะ เจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าวาดวัดพุน้อย วันนี้พอดีได้มีโอกาสมาทางวัดพุน้อย แล้วก็ได้รับเกียรติจากพระเดชพระคุณพ่อเจ้าคุณ ให้มาร่วมออกรายการหล่อหลวงปู่แบนเพื่อไว้เป็นที่สักการะบูชา พระพุทธเจ้าตรัสว่าบูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมัง การบูชาบุคคลที่คนบูชาเป็นมงคลอย่างยิ่ง หลวงปู่แบนเป็นที่พึ่งของ ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย โดยพระเดชพระคุณพ่อเจ้าคุณพระโสภณพัฒนคุณได้นำหลวงปู่แบนมายกย่องมาเชิดชู มา สร้างบารมีต่อเพื่อ ให้เป็นการพัฒนา เป็นการส่งเสริมเรื่องของการสังคมสงเคราะห์หรือสาธารณสงเคราะห์ ญาติโยมมาช่วยวัด วัดก็มีปัจจัยที่ไปช่วยเหลือ ญาติโยมอีกทีหนึ่ง นะ อาจารย์คุณท่านเป็นประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ซึ่ง มีหน้าที่ต้องไป ช่วยเหลือสังคมเรียกว่า สังคมสงเคราะห์ พูดง่ายๆ ไปสร้างบ้านมั่งไปแจกอะไรต่างๆช่วยเหลืออะไรต่างๆที่ได้รับความเดือดร้อน ช่วยมาเยอะแยะมากมาย เพราะอาศัย ที่ว่าการบูชาคุณหลวงปู่แบนนั่นเอง
ช่วงเวลาสั้นๆในทุกวันเสาร์แต่มีความหมายค่ะ ความหมายของพวกเราก็คือการได้ทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ให้กับวัดต่างๆ และเราตั้งใจค่ะที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสืบทอดสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนา ผ่านเรื่องราวของรายการดีๆ พบกับรายการส่องธรรมและรัตมณีกังวานไกลได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ